สวัสดีครับ
โอเคอ่ะบาสวันนี้มาร่วมงานเทศกาลเมืองต้องรองเป็นไงบ้างสำหรับเราในวัยรุ่นเนาะการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆครับ เพราะว่า ในประเทศไทยก็มีเมืองรองที่มีวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีอยู่เยอะมาก แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนอ่ะลองไปเมืองเมืองรองบ้าง เพราะว่าเมืองหลักเชื่อว่าทุกคนเคยไปเที่ยวกันอยู่แล้วเนาะ
ส่วนตัวแบบว่าแบบรู้จักเมืองรองหรือว่าเคยไปเที่ยวอะไรอย่างงี้บ้าง
โอ้โห ส่วนตัวมีทริปที่อยากทำมาก ก็คืออยากเป็นทริปทำบุญอ่าก็คือตามเมืองรองไปอย่างเงี้ยครับ
เออส่วนอ่าแล้วก็แบบวันเนี้ยเนาะมันมีเรียกว่ารวมทั้งหมดเลยห้าภาค
ครับ
เออมันมีกิจกรรมต่างๆเดี๋ยวมาแนะนำงานนิดนึงสิว่าเออ
โหแต่ละภาคก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะครับผมก็ภาคอีสานก็ดูสนุกสนานดีนะครับภาคเหนือก็จะอ่ะตอนย่อน่ะตามสไตล์อะไรเงี้ย
เราก็คุ้นๆอยู่ว่า
ครับผม
<laughs> เออ
จริงๆแล้วเผื่อใครยังไม่รู้ผมเป็นลูกครึ่งภาคกลางอีกนะฮะ
อ่า อ่า
อ่าผมมีผมมีเชื้อชัยนาท
มีเซี่ยวไหมมีเซี่ยวไหม
มีเซี่ยวชัยนาทอีกเป็นไงเซี่ยวเยอะไปหมดนะฮะ
เอออ่ะ
นะฮะ แน่นอนครับผมก็ มีอ่าญาติครับเป็นอยู่ชัยนาทก็ได้ไป รู้สึกว่าชัยนาทเป็นเมืองที่ร่มเย็นนะครับผมแล้วก็เป็นเมืองที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
ย่า
เวลาไปร้านอาหารที่ติดกับแม่น้ำเนี้ยจะสวยมากเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผม ศรัทธาก็คือหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ
โอ้โหเนี่ยสายบุญจริงๆนะ
สายบุญครับถ้าสมมติได้ทำบุญนี่จะจัดทริปยาวตั้งแต่หลวงปู่ศุขวัดปากคลองถึงพระพุทธชินราชพิษณุโลกเลยนะ
โอ้โห เล่นนะเออ
<laughs>
อ่ะแล้วก็อ่ะนั้นฝากให้ฝากงานนิดนึงเนาะสำหรับใครที่สนใจมาเที่ยวเทศกาลเมืองต้องลองอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนแหละครับว่า
อ่า
จริงๆแล้วเมืองรองก็มีวัฒนธรรมแล้วประเพณีที่สวยงามมากอยากให้ทุกคนได้ลองไปเที่ยวแต่ละเมืองกันเพราะมี signature ที่แตกต่างกันด้วยครับยังไงก็เชิญชวนทุกคนไปเที่ยวเมืองรองกันครับ
เออแล้วว่าอย่างกิจกรรมวันนี้สามารถมารับชมได้ที่นี่
ครับ
ที่
งานจะจัดพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับผมถึงวันที่สามสิบ
เออ อ่า
ก็จะเชิญชวนครับ
โอเคอ่ะ มาถึงเรื่องเรานิดนึงเนาะเดี๋ยวพี่พี่ขอเข้าเรื่องตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเรานิดนึงน้ำท่วมที่ภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้สถานการณ์มันมันเป็นสีแดงเนาะมันเป็นวิกฤตอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวแล้วเรา
โอ้ รู้สึกว่า ครับ
เออเป็นศิลปินดารามันจะเป็นกระบอกเสียงได้ยังไงบ้าง
เราก็ทำในในจุดที่เราทำได้ครับผมแล้วก็เมื่อวานก็มีไปเดินซื้อของครับเพื่อส่งไปที่ทางภาคใต้แล้วก็จะมีแม่แม่ แฟนคลับของผมด้วยที่ร่วมกันทำบุญนะครับแล้วก็ทุกคนช่วยกัน จะเรียกว่าทำบุญเลยช่วยช่วยพี่น้องชาวไทยเพื่อนร่วมโลกกันเนี่ยเออแบบช่วยกันทุกคนสนับสนุนกันเนาะ
บอกส่วนตัวเดี๋ยวตั้งตั้งใจจะแพ็คของเป็นแบบถุงยังชีพไปให้พี่ๆน้องๆด้วย
เพราะหนักจริงๆ จริงๆแล้วมีส่งน้ำไปหกร้อยแพ็คครับแล้วก็เสื้อยืดอีกหนึ่งร้อยครับแล้วก็เมื่อวานไปเดินเลือกซื้อของเองเป็นของอาหารแห้งของกินของใช้เทียนไฟแช็ก ต่างๆที่สำคัญนะ
พอเราเห็นสถานการณ์แบบนี้แล้วค่ะรู้สึกยังไงบ้างว่ามันมันรุนแรงเกิ ไปสำหรับปีนี้
ก็รู้สึกรู้สึกรุนแรงมากๆอืม
ก็ให้กำลังใจดีกว่า
ก็
หนูให้กำลังใจคนไทยนิดนึงลูก
ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ทุกคนนะครับหรือว่าอ่าพี่น้องที่กำลังเจอกับ อ่า เหตุการณ์ที่รุนแรงขนาดนี้ก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับผมก็ บาสก็ช่วยเท่าที่ทำได้ครับผมเต็มที่แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ
ก็ยินดีเป็นกระบอกเสียงเนาะอะไรอย่าง
ยินดีเป็นกระบอกเสียงแน่นอนครับผม
โอเคอ่ะงั้นพี่ขอมาเข้าเรื่องนิดนึงสำหรับ
ครับ
วันนี้เพิ่งจบไปอะไรเงี้ยเออกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ครับผมสนุกสนาน คือแฟนมีตที่เพิ่งจบไปนะครับผมเชื่อว่าทุกคน happy เพราะว่าไม่คิดว่าเราจะจัดโชว์มาให้สนุกสนานกันอิ่มอกอิ่มใจกันขนาดนี้นะครับผม
มันเกิดมีมเยอะมากเลย
อันนั้นเขาอยากให้มันเกิดไงครับผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิด
เออ ทุกคนให้ความร่วมมืออย่างดีแฟนๆให้ความร่วมมืออย่างดี
ครับผม
ขนาดนี้รู้สึกปลื้มปริ่มยังไงบ้างสำหรับ
ก็
กระแสเขาเรียกว่าแรง support จากแฟนๆ
คือปลื้มปิ่มมานานมากๆแล้วครับปลื้มปิ่มตรงที่ว่าเขาก็ยังอยู่กับเราด้วยแล้วก็ยัง support ด้วยแล้วก็คนที่อยู่รอบตัวเราเขาก็ support หมดผมรู้สึกว่า เป็นการ support ที่จริงใจมากๆครับขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกัน
อยากจะบอกอะไรหรือว่าขอบคุณอะไรพวกเขาไหมสำหรับคนกลุ่มนี้
ก็ ไม่มีเขาก็ไม่มีบาสครับอืมแค่นี้เลยมันมันไม่ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะไปกว่านี้
เออ แล้ว fan meet รอบต่อไปล่ะมีอาจจะมีไหมหรือว่าจะมีเป็นแบบไหน
อืมถ้าแฟนมีตรอบต่อไปเหรอครับก็ คิดว่า ของบาสมีแน่ครับ มัน
จะเป็นประมาณไหนดีเดี๋ยวแบบ
วันเกิดวันเกิด
อ่า
อ่า
อยากได้เป็นแบบไหนปีนี้เอาจริง
อาจจะชิลขึ้น
อ้าวเหรอไม่
แล้วเดี๋ยวคอนเสิร์ตให้เป็นเรื่องของค่ายนะครับ
ๆอ่า
อ๋ออันนั้นคือ
เพราะว่าเรามีค่ายแล้วนะฮะ
<laughs>
อ่าทีนี้ต้องไปทาง One Love นะฮะถ้าเป็นคอนเสิร์ตนะฮะทุกคนไปเรียกร้องที่ One Love กันเลยนะครับผม
อ่าแต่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 เหมือนหลุดๆมาว่าจะมีแน่นอน
อ๋อ
คือจริงๆแล้วมีแฟนมีตของตัวเองทุกปีอยู่แล้วครับแล้วก็คอนเสิร์ตเนี่ยทั้งแฟนๆที่ไทยแล้วก็แฟนๆต่างประเทศเรียกร้องกันมาก ก็ ใจผมเนี่ยคือจริงๆแล้วถ้าไม่ติดเรื่องอ่าเส้นเสียงที่บวมครับมันจะ flow กว่านี้จะได้อัดเพลงของ D City อีกหลายเพลงมากที่ผมทำไว้นะครับผมตอนนี้มันติดขัดตรงที่ว่าเนี่ยแหละอ่าสุขภาพนิดนึงแล้วก็ถ้าตรงนี้มันเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับเราอัดเพลงแล้วก็อาจจะมีคอนเสิร์ต D City ก็ได้
อ่าแต่ตอนนี้ยังไงสุขภาพมันเป็นยังไง
ถูกไหมครับ ตอนนี้เหมือนไปหาคุณหมอล่าสุดมาเอ่อจาก
มันยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ประมาณเก้าสิบห้า
อ่า
อ่าดีแล้วดีแล้วยุบแล้ว
ต้องบอกว่าการเป็นศิลปินเนาะเรื่องเนี้ยมันสำคัญมากเรา save ตัวเองยังไงเพราะว่าบางทีเราไม่รู้หรอกว่าอากาศที่เราจะไปเนี่ยมันจะเจออะไร
ใช่ก็จริงๆแล้ว save ยากครับก็ โหเป็นเป็นเรื่องที่ยากเนาะเพราะว่ามลพิษเยอะมากแล้วก็หลายๆอย่างไม่ค่อยอำนวยแต่ว่าสิ่งที่ทำได้คือเราต้องก็รักษาให้ดีที่สุดอะครับเพราะว่าการที่เส้นเสียงอะมัน crack หนึ่งครั้งอะครับถ้ายังไม่หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์เจออะไรที่มัน สะกิดอีกนิดนึงคือคือกลับมาเลยอ่าเส้นเสียงจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ก็คือมันเป็นแบบมันเปราะบางอะเนาะมันต้อง
ใช่บอบบางมากครับแล้วมัน เป็นทางหายใจของเราด้วย แล้วพอสะกิดนิดนึงคือกลับเลย กลับมาแบบป่วยเลยได้เลยคือ
ช่วงนี้อากาศหนาวด้วยเนาะ
ใช่อย่างอย่างเราหนีไม่พ้นเราเราต้องทำงานบางทีคุณหมอสั่งห้ามเรื่อง smoke เป็น
อา
เป็นอันดับหนึ่งเลยครับ ปิ้งย่าง smoke ควันธูปอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันยากที่เราจะหนี
อืม
เรามางานเขาก็ต้อง
ก็ต้องมี
ทำให้งานสวยงามถูกไหมครับ อืม
เป็นการ save ตัวเอง
เราหิวไปกินปิ้งย่างอีก
ปิ้งย่างได้กินไหมเนี่ย
เนี่ย
นานเท่าไรแล้ว
คุณอาจเลยสามเดือน
จริงเปล่า
ก็มีแอบไปบ้าง
อ๋อ <chuckles>
เราก็จะไม่ทน
หลุดไปบ้าง เอาเป็น cheat day
เอ้าไม่ใช่คือเพื่อนเราเปิดร้านไง
อ๋
อ่า
อ่าเราก็ต้องมีแวะเวียนไปบ้าง
อ อาคุณหมอโปรดเข้าใจ
เออ
อาจจะเข้าใจ
<chuckles>
ครับ
แต่แต่เราก็พยายามเลี่ยงเท่า
ให้ดีที่สุดครับ
ที่จะเลี่ยงได้
เพราะว่าส่วนตัวก็ทรมานมากครับสามเดือนแบบร้องเพลงเต็มเสียงไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
พี่บาสกลัวไหมเพราะว่าหลายคนจะเป็นแบบมันเรื้อรังพอเราเราสะสมสะสมแล้วมันจะเป็นเรื้อรัง
เรื้อรังครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่าการร้องเพลงเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ตัวเราเองครับ ใช้มนุษย์ในการเล่นออกมา
ใช่
ซึ่งไม่เหมือนกับกีตาร์ที่เราใช้นิ้วไงครับ อันนี้คือมันต้องรักษาทั้ง
ไม่มีอะไหล่ซ่อมด้วย
ใช่ มันซ่อมยากมากครับ
ก็ที่เหลือก็คือเราต้องซ่อมตัวเอง
เราต้องทำให้ดีที่สุดครับ
อาโอ้
เออ
ถ้าขนาดว่าป่วยนะ แต่ก็คอนเสิร์ตที่ผ่านมาแฟน ๆเขาก็แบบ
ก็เต็มที่อยู่
มันก็เต็มที่อยู่
ก็พยายามเต็มที่ครับ ไม่อยากให้แม่แม่แฟนๆผิดหวัง
อา อืม
อ่ะขอถามนิดนึง fan meet ต่างประเทศหลายคนเรียกร้องแฟนอินเตอร์
ครับ
เราจะมีไหมจะมีโอกาส
มี แพลนหรือยัง?
จริง
ไหมคะ
น่าจะมีโอกาสนะฮะ
โอกาสเหรอ?
เอ้ย
ก็ปีหน้าคิดว่ามีครับผมจริงๆแล้วปีนี้ครึ่งในเฟสแรกครับเราเราฮะ
อา อืม
ครับ
อ่ะไปค่ะเราไม่ต้องเราอะ
ครับใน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 เฟสแรกเราเราได้เดินทางออกไปต่างประเทศเยอะมาก
เออ
แล้วก็เฟสหลังก็คือเหมือนกับมาแคกเรื่องเสียงด้วย แล้วก็ทำผลงานด้วยอีก
อาๆอา
ก็เลยเป็นแบ่งเป็นครึ่งๆครับ
อืม
แต่ปีหน้าน่าจะมีไปอีกครับ
เออ แต่ซีรีส์จะเปิดกล้องหรือยัง?
อ๋อเปิดเปิดไปแล้วอ่า
อ่ะหลุดมาเหอะหลุด มาแล้ว
Forever You Forever You เปิดไปแล้วเราเป็นสิบกว่าคิวแล้ว
อาไว้แล้ ว อา
ครับอีกเรื่องหนึ่งก็เดี๋ยวเราติดตามนะครับ
อาแล้ว อา เออ ได้เช็กฟีดแบ็กไหม หลังปล่อยออกมาแฟน ๆ เขาชอบนะในบทบาทนี้เกมมงเกมเมอร์เนาะ
เห็นคน ชื่นชอบเยอะนะครับ ก็อยากจะฝากแหละครับเอ่อซอโซลัมทีนะครับ Be My Player ทู เชื่อว่าทั้งคนที่ชอบเล่นเกม
อา
คนที่ชอบดูซีรีส์คนเบาสมองอะไรเงี้ยครับ
เออ เออๆ
มาดูกันได้เลยนะฮะ
ถนัดเราเลยสิ
โอ้ยอ่าเรื่องนี้อาจจะนิ่งนิดนึง
อ้าว เหรอ
แต่ดีแล้วเพราะว่าไปติดน็อตมาทำให้ผมทุกวันนี้ผมใช้ชีวิตยากมาก
เออ
ผมดิดดิ้นอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้า
อา
ผมเล่น character นี้อาจจะทำให้ผมนิ่งขึ้นขอบคุณมาก
อานิ่งขึ้น แต่เรื่องเกมคือเซียน
<laughs> อ่าก็ก็
ครับ
ครับ
ระดับหนึ่งเลยครับ
ระดับหนึ่ง คอมเคิมพังนี่ไม่เป็นไรเนาะช่วงนี้
ไม่เป็นไรครับ เราซ้อมในจินตนาการ
ได้คอมใหม่แล้ว ได้คอมใหม่แล้ว
แต่ตอนนี้ได้คอมใหม่แล้ว
ใครพาไปซื้อ
ครับ ครับ นั่นแหละครับ
<chuckles> เขาไม่ตอบแล้ว อา โอเค งั้นฝากแล้วกันครับบาส
ครับผมฝากอ่าซอโซลัมทีนะครับ Be My Player ทู นะครับ ฝาก Forever You Part ทู แล้วก็ฝากวง D City ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ งานนี้เมืองต้องลองครับผม
โอเคนะโอเคค่ะ